ได้ครับ
ซาเวียถามนี่ JP ให้หน่อยว่าตอนนี้นิโคเป็นไงบ้างอาการบาดเจ็บ
Uh, he say, uh, how is Nico uh, about his pain in the, in the hand?
Uh, he's good, he's recovering now. Um, he'll be able to punch again in maybe two weeks, maybe three weeks.
เขาบอกเขาบอกว่ากำลังหายแล้วครับ
อืม
เขาบอกว่าอีกสองอาทิตย์จะได้ต่อยเต็มที่แล้วครับแต่ว่าเขาบอกว่าแบบทำร่างกายตลอดครับ
อืม อืม แล้วที่ข่าวที่นิโคออกมาพูดเรื่อง ranking อ่ะ
ครับ
นิโคอยู่อันดับหนึ่ง
ครับ
ให้คนอื่นไปชิงก่อน
ครับ
นิโคมีความคิดเห็นยังไง
He say, uh, what about Nico's post about he is the number one in the ranking, but still he doesn't want to fight?
He's the number one in the rankings, and the rankings are for a reason. There is no one who should be getting this title fight apart from Nico.
เขาบอกว่าเป้าหมายของ ranking ก็คือเป้าหมายของ ranking ก็คือว่าถ้าเขาเป็นอันดับหนึ่งเขาก็เขาก็ต้องเป็นคนแรกที่ต้องต่อยกับฮาเกอร์ตี้ครับ
เออ อ่า ก็ตาม ranking อะเนาะ อันดับหนึ่งก็ต้องได้ชิงก่อน
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ถามอีกหนึ่งคำถาม นิโคพร้อมเจอแฮกเกอร์ตี้ไหม
Yeah, he say if he should uh, fight with Haggerty, he's ready.
It won't go one round.
เขาบอกว่ายกหนึ่งจบ
โอ้โห เว้ย
I don't. It, it's not that I don't rate Haggerty.
สุดยอดจริงเลย
I think Haggerty's a very complete, very, very good fighter. Styles make fights. For me, a very well-trained Nong-O was Nico's hardest fight. We've overcame that. Haggerty's style to Nico's, I don't believe is an extremely hard fight for Nico. I think we've had harder.
เขาบอกว่า อ่าเขาเคารพฮาเกอร์ตี้มากๆไม่ได้พูดแบบนี้แบบ
อืมอืม อืม
เกรงอะไรแบบนี้
อ่าอ่า
เขาบอกว่าเขามั่นใจเขาคิดแบบนี้จริง
อ่า
ๆ เขาบอกว่าฮาเกอร์ตี้เป็นคนที่เก่งมาก
เออ
ที่มีอาวุธหลากหลายที่เป็นนักมวยครบเครื่องครับ
อ่า
แบบเขาเคารพฮาเกอร์ตี้อยู่แล้ว แต่เขาบอกว่าแบบนักครับเขาบอกว่ายกเดียวจบครับ
ยกหนึ่ง ยกหนึ่ง ยกเดียวจบได้ไหม
ใช่ครับ
เคยซ้อมด้วยกันใช่ไหมนิโคกับแฮกเกอร์ตี้
Uh, he's asking they train together already in the past.
They trained together in the past. Uh, we they sparred together as well. There's actually a video on YouTube.
They spar, but they just spar, but they they weren't at the same gym, right? They just made the spar.
Yeah, like not just just meet to spar. We used to like there's no there's no love lost like between our camp and theirs.
Yeah.
Maybe between Nico and Jonathan, but uh, it's just business at the end of the day. We used to help each other and work together, but like when we could. But now it's just business.
Yeah. เขาบอกว่าอ่าไม่ได้ไม่เคยได้อยู่ค่ายมวยเดียวกันก็คือว่าแค่ติดตามกันเพื่อซ้อมด้วยกันแค่นั้นเพื่อเล่นเชิงอะไรแบบนี้เพราะว่า
อ๋อ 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 นี่แป๊บเดียว
จากวิดีโอนี้ที่ดัง ๆ ก็คือว่าเขาคุยกันเพื่อเออวันนี้เราจะเล่นเชิงแต่ว่าไม่ได้อยู่ค่ายเดียวกันครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็เขาบอกว่าไม่มีอะไรไม่ดี
อืม
ไม่มีแบบคำพูดอะไรก็คือให้แบบ
อืม
ให้พูดยังไงคำพูดที่พูดกันใช่ให้เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นอ่าธุรกิจอ่ามันมันมันเป็นแบบนี้ครับ
ให้เกียรติกัน อ่า อ่า จบภายในยกหนึ่ง ถ้าเจอกัน
เขาบอกว่ามั่นใจ
<laughs> โอเค
จบในยกหนึ่งครับ
โอเค ขอบคุณครับผม
ครับ
thank you.